สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับรายการกล้าดีวาไรตี้ทางช่อง DMC ช่องนี้ช่องเดียวครับ วันนี้เรื่องราวของเราจะเข้มข้นมากแค่ไหน อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันให้ได้นะครับ เพราะเรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปฟังเรื่องราวดีๆ จากน้องเบนซ์พรชิตาณสงขลาสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย ที่ได้ร่วมงานกับทีมงานละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก กับการเป็นนักแสดงดารานำจากละครเรื่องโรงเรียนหลังเขาครับ สมกับการเป็นต้นแบบของสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทย กับรางวัลที่การันตีความดีของเธอ นั่นก็คือเบนซ์พรชิตาณสงขลาได้รับรางวัลทูตวัฒนธรรมด้านการพูด ในโครงการรณรงค์ปฏิบัติบูชา กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งถือว่าเป็นผู้เป็นต้นแบบการใช้ภาษาที่ดีงามมาตลอด สมกับการเป็นผู้ที่มีมงคลชีวิต 38 ประการ ตรงกับข้อที่ 4 ที่ว่าผู้มีวาจาสุภาษิตครับการมีสัมมาวาจาหรือวาจาชอบเป็นหนึ่งในอริยมรรค8ของพระพุทธเจ้า ประกอบไปด้วยการไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียดให้แตกแยก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งต่อบุคคล ไม่ว่าจะเป็นทุกข์เพราะคำพูด สังคมไม่สงบสุขและวุ่นวาย เพราะการสื่อสารที่ไม่ถูกต้อง ทั้งสามารถปฏิบัติได้ทันทีไม่สิ้นเปลืองใดๆ เพียงแต่จะเข้าใจถึงโทษของการพูด แล้วนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันน้องเบ้นพรชิตาณสงขลาก็เป็นอีกบุคคลหนึ่ง ที่อาชีพของเธอเกี่ยวกับการพูดโดยตรง เธอจึงมีสติในการพูดทุกครั้ง และการที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ก็พูดในสิ่งที่ดีๆครับ
หนึ่งเลยคุณแม่ด้วยสำคัญนะแม่อีกแล้ว
คอยสะกิด
จริงแม่สำคัญมากแม่จะคอยแบบควรจะต้องพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะสอนทุกเรื่องจริงๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเบนไปถือศีลมาด้วย
อุ้ยสาธุตัวเองถือศีลไงศีลแปดใช่ไหมเหมือนบวชชีพราหมณ์
ไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ให้พูดเลย
โอ้สาธุดีจัง
ซึ่งจะดีมาก
พูดให้น้อย
ใช่ค่ะซึ่งยิ่งทุกครั้งออกมาเราก็จะรู้แล้วว่าเราควรจะพูดอะไรบ้างไม่ควรพูดอะไรบ้างพูดแค่ไหนพูดแล้วเจ็บตัวไหมพูดแล้วกระทบคนอื่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นยิ่งโตเป็นยิ่งพูดน้อยนะจริงๆแล้วชีวิตจริงอาจจะพูดน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าการพูดบางครั้งมันก็ดีบางครั้งมันก็ไม่ดีเหมือนกันเราก็ต้องเลือกว่าควรจะพูดแค่ไหนให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืมใช่ ใช่ใช่ อืม ก็ธรรมชาติสร้างอวัยวะมาทุกอย่างจะมีหน้าที่อย่างเดียวไงตามองจมูกหายใจใช่ไหมแต่ปากเนี่ยมีสองอย่างคือกินกับพูด
ค่ะ ค่ะ
ปากเดียวแต่ว่าเขาก็จะได้เตือนให้กินให้น้อยพูดให้น้อยเพราะมันต้องทำงานถึงสองอย่างใช่ไหมเออสุดยอด
อืม อืม จริงนะเรื่องแต่เรื่องพูดนี่สำคัญมากเลยนะคะ
ยอดเยี่ยมมาก จากการที่น้องเบนได้รับรางวัลแล้วก็การมีโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าที่เอามงคลชีวิตในสมุดนั้นอันนี้นี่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 
มงคลชีวิต
มงคลชีวิต38ประการที่เด็กๆนับล้านคนได้มีโอกาสเข้าร่วมแข่งขันตอบปัญหาธรรมะเพื่อ รับโล่พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็รวมไปถึงท่านลามะก็ได้ให้รางวัลด้วยแล้วก็ตอนนี้องค์การยูเนสโกก็ให้ความสำคัญกับการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าด้วยและมีการ
อืม ค่ะ อืม
ทำข้อสอบเป็นภาษาต่างๆทั่วโลก
โหดีจังเลย
จากปีพุทธศักราช 2525 เพียงโครงการเล็กๆที่มุ่งหวังให้เยาวชนได้ศึกษามงคลชีวิต 38 ประการผ่านโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าที่มีนักเรียนเข้าแข่งขันเพียงไม่กี่คนแต่ปัจจุบันได้ขยายสู่เยาวชนทั่วโลกที่ในแต่ละปีมีผู้ได้ศึกษามงคลชีวิต 38 ประการนับล้านล้านคนภายใต้โครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าและนี่คือหนึ่งกำลังใจที่ทางทีมงานละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกได้ผลิตละครเรื่องโรงเรียนหลังเขาจากชีวิตจริงแสนจริงชีวิตต้นแบบของการนำศีลธรรมไปสู่เด็กนักเรียนและทุกคนในชุมชนของผู้อำนวยการจิราพรสุวรรณะโรงเรียนสังวานวิทย์อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเรามาฟังเรื่องราวสนุกๆและการให้กำลังใจที่ดีผ่านละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกจากน้องเบนซ์พรชิตากันครับ ไงให้หนูมา
คือเบนรู้สึกว่าเวลาเราทำงานแล้วเราควรที่จะคืนอะไรกับสังคมบ้างนะคะคือถ้าเรามีโอกาสเราควรที่จะคืนบ้างอย่างทุกวันนี้ถ้าเกิดแบบมีอะไรที่แบบให้ช่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยจะพยายามไปเพราะเรารู้สึกว่าคือโอเคเราทำงานเราได้เงิน
อื ม อืม
แต่เราควรที่จะทำงานอะไรที่คืนกับคนดูบ้างที่เขาดูเราอะแล้วก็มีประโยชน์กับสังคมบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่แบบเราจะสามารถทำได้ซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กมากๆแต่มันมีผลกับหลายๆคนมากๆซึ่งก็แบบนี่พูดจริงนะหนูภูมิใจมากเลยนะเพราะว่าหนูเล่นมาหลายปีแล้วแต่มันก็ยังแบบ
อืม ใช่ ครับ <laughs> ใช้อยู่
ถือว่าเด็กๆยังดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ทุกวันนี้เด็กๆทั่วประเทศที่จะต้องเข้าร่วมโครงการได้ดูละครเรื่องโรงเรียนหลังเขาก็แบบอุ้ยดีจังเลยถึงเราจะไม่ได้รางวัลเราก็ได้อ่านหนังสือมงคลชีวิตให้เป็นแนวทางว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงพูดจาไพเราะไม่คบคนพาลคบบัณฑิตคบคนดีอยู่ในหนังสือมงคลชีวิตหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า ก็ภูมิใจมากต้องบอกว่าพอน้องเบนตอบโอเคตกลงอย่างรวดเร็วเราก็รู้สึกปลื้มกรี๊ดกราดวิวาโทรหาพี่ทอดน้องเบนโอเคทุกคนโอเคทุกคนดีใจมากเหมือนยิ่งทำให้เราทีมงานมีกำลังใจจะปั่นบทให้มากขึ้น
ภูมิใจแทนนะ ให้มันเสร็จแล้ว
ใช่อยากจะรีบทำอ่ะวันแรกที่เดินทางไปถึง6 โมงเช้าเนาะ
ค่ะ
เราไปถ่ายกันที่ สระบุรี
ใช่
อ่ะเล่าบรรยากาศที่ต้องเดินทางไปหากองถ่ายหน่อยเรียกว่าเราถ่ายกันอยู่หลังเขาจริงๆนะครับแล้วต้องให้คุณพ่อเนี่ยขับพาน้องเบนซ์
ว่าขับไปใช
ไปส่งที่กองถ่ายตั้งแต่ตี
่
5เนาะโอ้สุดยอดอ่ะตัวเองแล้วบรรยากาศ
ใช่ค่ะ คือจริงๆมันก็ไม่ได้แบบทรมานจิตใจอะไรเป็นมากนะมันก็เหมือนถ่ายละครทั่วไปแหละเพราะว่าละค่รจริงๆก็เหนื่อยค่ะแล้วก็เรื่องที่เล่นเนี่ยเรื่องมันเป็นเรื่องสั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรดีอาจจะต้อง
ทั่วๆไปใช เออ อืม
อ่านเข้าใจบทเยอะๆหน่อยเพราะว่าเวลาทำความเข้าใจมันสั้น
ใช่ใช่ใช่
เรื่องมันสั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบไม่เข้าใจบทเลยมันอาจจะยากหน่อยสำหรับตัวเราเองเพราะเล่นแต่ละครยาวๆใช่ไหมคะ
อืม ใช่
แต่ว่าเรื่องเนี่ยมันดีมากอะคือพอมันเป็นชีวิตจริงเราสามารถเข้าใจได้
อืม
เลยว่าเขาต้องรู้สึกแบบเนี้ยมันต้อง แย่มันต้องเต็มที่แค่ไหนกับการที่เขาสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ซึ่งเบนบอกเลยว่าเบนก็อินมากเหมือนกันนะที่เล่นมันรู้สึกว่ามันแบบ
อืม เออใช่
เต็มอะเล่นเต็มอธิบายไม่ถูก
เออใช่
ภูมิใจแทนแล้วรู้สึกว่าอยากให้ คุณครูหรือว่าแบบหลายๆคนได้ดูเรื่องนี้
หนูจะอุทิศชีวิตให้กับเด็กๆ ตั้งใจทำความดี ทดแทนคุณแผ่นดิน แล้วก็ตายในอาชีพครูนี่แหละค่ะ
ต้องบอกว่าต้องงั้นก็ต้องบอกน้องเบนเลยว่าครูนับหมื่นหมื่นคนเด็กนับล้านคนได้ดูเรื่องโรงเรียนหลังเขากันหมดแล้ว
โอ้ยดีใจ
ทั้งที่แบบว่าเคเบิลใดๆท้องถิ่นอยากเอาไปเปิดแล้วก็เอาให้ไปเลยเป็นธรรมทานหรือว่าแผ่นอย่างเงี้ยเล่มอย่างเงี้ยเราก็ปั๊มแล้วเราก็มีปั๊มเป็นกล่องเล็กๆด้วยนะ
อืมน่ารัก
ได้กันแบบโอ้เยอะแยะเรียกว่า หนึ่งโรงเรียนที่ฉายพอผู้ปกครองมาขอปั๊มเราก็แจกไปเรียกว่าโอ้โหสุดยอดพอ
นี่ไง
นี่เป็นอย่างนี้นะครับก็รวมหลายๆเล่ม
ใช่
พอได้อ่านบทได้ลองเล่น ตัวเองได้เจอ
ค่ะ
แง่คิดอะไรของตัวละครตัวนั้นบ้าง
อืม เบนว่าครูอีทเนี่ยมีความใฝ่ฝันเบนว่าทุกคนมีความฝันเหมือนครูอีทเพียงแต่คุณอาจจะไม่ได้ก้าวไปถึงเหมือนครูอีทอาจจะไม่กล้าที่จะทำ
อืม เพราะมันยากมันยาก
มันยากมันยากเบนเข้าใจแม้แต่ตัวเบนเองบางครั้งมันยังรู้สึกว่าเบนไม่กล้าเท่าครูอีทเลยนะ
เออแล้ว
คืออย่างครูอีทเนี่ยเขาต้องฝ่าฟันหลายอย่างคือมันไม่ใช่แค่ตัวเขาเองที่จะทำมันต้องผ่าน
ปัญหาชุมชนชาวบ้านเด็กติดยา
หลายสิ่ง ใช่มันหลายอย่างค่ะ เด็กพวกนี้ทั้งขี้ขโมยทั้งตีกันเอง และยังจะส่งยาอีก ตีจนมือจะบวมหมดแล้วยังไม่แก้อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ก็ไอ้พวกบ้านเหนือ เล่นพ่นยาเพียบซะขนาดนั้นแมลงมันก็แห่มาที่หมู่บ้านของเราน่ะสิ
อ้าว
หมู่บ้านเองคนเยอะอะเองทำไมไม่ส่งคนมาช่วยข้าล่ะไม่ส่งมาให้ข้ามันก็อ้าวถ้าจะทำสายตรงกลางเพลงเนี่ยทำไมไม่ส่งมา
ผอ.ก็เหมือนกัน ไปซักไซอะไรเด็กมันนัก ขวัญมันจะเสียหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยเบนต้องยกย่องคุณครูอีทเนี่ยนะคะผอ.อีทเนี่ยคือเบนรู้สึกว่าถ้าจิตใจเขาไม่มั่นคงไม่แข็งแรงจริงเขาทำไม่สำเร็จแน่นอนเขาแพ้แน่แต่นี่คือเขาคนคนเดียวแล้วเขาก็เป็นผู้หญิง
อืม ใช่
เบนว่าเขาต้องจิตใจเข้มแข็งแล้วก็ต้องมีความแน่วแน่มากที่จะทำให้มันสำเร็จได้เหมือนทุกวันนี้อย่างที่บอกค่ะมันไม่ได้แค่ผ่านแค่โรงเรียนมันมีทั้งประชาชนมีทั้ง
อืม
ชาวบ้านมีทั้งหลายสิ่งมากที่จะต้องทำให้มันผ่านไปได้เป็นว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถ้า
ใช่
เด็กๆหรือว่าคุณครูดู เรื่องนี้แล้วนะคะเบนเชื่อว่าหลายๆคนจะมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้อะไรบางอย่างในชีวิตอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆก้าวไปเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นมากขึ้นในชีวิตอย่างเงี้ยเพื่อจะทำให้มันสำเร็จ
อืม อะไรก็ได้นะที่เช่นอาจจะเป็นการร่วมกันเก็บขยะในโรงเรียนเล็กๆน้อยๆแล้วขยาย่ไปสู่เรื่องที่มันใหญ่ขึ้น
ใช ใช่ค่ะเริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งโดยเฉพาะคุณครูที่อยู่ตามแบบว่าหลังเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตาม อยู่ไกลๆเนาะ ซึ่งไม่มีใครได้ไปเห็นความยากลำบากหรือว่าการต่อสู้ชีวิตของครูได้เท่าไหร่นักหรือแม้กระทั่งเอาตอนนี้ครูที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อยากจะสอนแต่ก็เจอปัญหาอย่างที่เราได้รับรู้กันแต่ว่า
ใช่ ใช่
หัวใจของความเป็นครูที่อยากจะให้ลูกศิษย์เรามีความรู้อะเนาะเขาก็ยังต้องทำหน้าที่ต่อ
ถูกต้องค่ะ
นึกถึงว่าถ้าเป็นเราหรือเราอยากเป็นครูอีทน้องเบนคิดว่าจะ
หูยถ้าเป็นเบนเบนอาจจะไม่สำเร็จนะนี่พูดจริงๆเลย
อืม
เบนว่าเบนถึงบอกว่าครูอีนี่หัวใจเขาต้องแบบแข็งแกร่งมากอะที่จะทำอะไรแบบนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าและสิ่งหนึ่งที่ผออีทและครูหลายคนได้กำลังใจคือการได้ต้นแบบจากสมเด็จย่าเนาะ
อืม
เออเพราะว่าสมเด็จย่าท่านแบบเหยียบย่ำไปทุกที่ในแผ่นดินไทยท่านพยายามเข้าไปช่วยโรงเรียนครูทุกคนพอผออีทท่านมีต้นแบบจากสมเด็จย่าท่านก็เลยมีพลังที่จะ
ค่ะ
สู้ต่อ
ใช่
แม่ หนูตั้งปณิธานทดแทนคุณแผ่นดินเอาไว้แล้วค่ะ แม่ดูอย่างสมเด็จย่าสิ พระองค์ท่าน ทรงให้โอกาสคนไทยทุกคน ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นชาวป่าชาวเขา พระองค์ท่านก็ยังให้โอกาสทางการศึกษา ให้ทุกคนได้เรียนหนังสือ เป็นคนดี แล้วก็ทำอาชีพที่สุจริต แล้วทำไมประชาชนอย่างเรา ถึงไม่ทำความดีตามพระองค์ท่านล่ะคะแม่
ถ้าอย่างนั้นนะ แม่ก็ขอให้คุณพระคุณเจ้า แล้วก็คุณงามความดีที่ลูกตั้งใจที่ทำเนี่ย จงปกป้องคุ้มครองลูกให้พ้นจากอันตรายใดๆทั้งสิ้นนะลูกนะ
ภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำไหมครับในครั้งนั้นกับบทที่ได้
ภูมิใจมากภูมิใจจริงๆนะคะภูมิใจมากๆเลยโดยเฉพาะเนี่ย
อืม
ตอนที่เราไปที่โรงหนังแล้วก็เปิดเนาะ
เออเออเออใช่
เรารู้สึกว่าหู แต่ละเรื่องนี่มันแบบแน่นทุกเรื่องเลยอะคือทุกเรื่องที่ดูนี่มันได้อะไรจากทุกเรื่องที่พี่ๆทำมันได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นความเป็นแม่ความเป็นทุกสิ่งอะค่ะที่มันอยู่
อืม
ในทุกเรื่องของที่นี่อะ
อืม
เบนรู้สึกว่ามันแบบมันดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครได้ดูเนาะก็ถือว่าโชคดี ดูแล้วก็ต้องคิดตามด้วยนะคะที่สำคัญเลยดูแล้วก็คิดตามแล้วก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองด้วยเพื่อที่เราจะได้แบบมี
อืม
ความสำเร็จเหมือนอย่างพวกเขาที่อยู่ใน
อืม
หนังต่างๆเหล่านี้อะไรเงี้ย
ความสำเร็จแต่ละเรื่องมันคงไม่ได้ง่ายเนาะมันต้อ่งฝ่าฟันหลายๆอย่าง
ใช
ถ้าน้องเบ้นเจอเรื่องราวชีวิตที่ยุ่งยากหรือว่าอุปสรรคในชีวิตหนักๆอย่างเงี้ยตัวเองใช้อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนให้ทำให้มันรอดทำให้มันไปสู่ความสำเร็จได้
อ๋อ อย่างหนึ่งเบนรู้สึกว่าเกิดมาแล้วก็อย่าไปยอมแพ้มันเลยอะคือถ้ามันมีโอกาสที่ยังทำยังมีมือมีเท้า
อืม
มีแรงอยู่อะค่ะก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าไปยอมเอาใหม่ทำใหม่ได้ถ้าแพ้ก็ทำใหม่ได้เบนเคยเป็นมาแล้วค่ะตอนทำเบนเซ่
อ๋อเออใช่อุ้ยนานมากฉันลืมไปแล้วว่ามีผลิตภัณฑ์ชนิดนี้เออ
<laughs> ใช่ตอนทำเบนเซ่ทำเครื่องสำอางเองอันนั้นก็แย่
หนักหนาสาหัสมาก
แย่มากเลยโดยเฉพาะคุณพ่อ คุณพ่อนี่ถึงกับแบบว่า เรียกว่าเป็นแบบเป็นโรคซึมเศร้าไหม
สงสารลูกสาวใช่ไหมหรือว่าท่านยังไง
เขา เครียดเองด้วยค่ะเพราะเขาไปดูแลให้
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาทำเงินลูกเขา
สูญเสียมาลายไป
ใช่เขารู้สึกว่าเขาเครียดมากเขารู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเขา
แล้วอะไรที่มันช่วย ผลักขึ้นมาดันให้พ่อรู้สึกดีขึ้นแล้วตัวเองก็มีกำลังใจต่อ
ตัวเบนเองนี่แหละค่ะ
โอ้ยอดเยี่ยมมากทำยังไงบ้าง
พอเบนรู้สึก เบนบอกพ่อว่า จะเครียดทำไมก็ต้องทำขำใส่นะพ่อ
เออ
<laughs> จะเครียดทำไมเนี่ยลูกยังโอเคอยู่เลยยังมีชีวิตดีอยู่ยังมีมือมีเท้ายังทำงานได้อยู่จะเครียดทำไมเงินนั้นนะคงติดตังเข้าไปมาชาติที่แล้วละมั้งอะไรอย่างเงี้ยคือพยายามทำให้มันเป็นเรื่องแบบ
เออคิดเป็นน่ะสาธุยอดเยี่ยมมาก
ทำให้มันเป็นเรื่องแบบว่าขำๆไป
ให้มันเป็นความสุขไปซะ
ใช่เหมือนแบบก็ขำๆให้เขาไปเถอะเดี๋ยวหาใหม่ได้ลูกยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนพ่อเครียดนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อมาทำงานกับเบนเพราะไม่งั้นพ่อก็จะนั่งอยู่บ้านก็จะไม่ได้ทำงานตอนนี้ก็เลยพยายามเอาพ่อออกมาแบบไปเจอที่เพื่อนที่กองถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยนางก็ได้คุยได้อะไร
เออ คือเขาก็ยังฝังใจอยู่ใช่ไหมเออ
ใช่ตอนนี้ happy แล้วตอนนี้โอเคตอนนี้เล่นอินสตาแกรมสุดฤทธิ์
เออดีจังเลย
ส่งรูปให้เพื่อนดูอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรทุกคนมันมีอยู่แล้วล่ะเนาะเพียงแต่ว่าเรารู้จักจับแง่คิดให้เป็นด้านบวกซะเออเข้ามาก็ดีเราจะได้แข็งแกร่งขึ้นเออเงินหายไปบ้างก็ดีฉันจะได้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
คืนเขาไปที่ติดหนี้เขาไว้มาหลายภพหลายชาติ
ถูกถูกฉันหาใหม่ก็ได้
เออแล้วยิ่งมันมีแรงขับให้เราได้หาใหม่เพิ่มมากขึ้นนะเออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะแล้วสิ่งหนึ่งที่จะทำก็คือว่าทุกคนในบ้านง่อยหมดเลยอะคือความรู้สึกเขาแบบ
ซึมเข้าบรรยากาศเคมูไก
ใช่ เบนก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อะถ้าทุกคนเป็นอย่างเงี้ยฉันไม่ happy ก็เลยต้องเอาตัวเองก่อนหมายถึงว่าตัวเองอะต้องลุกขึ้นมาก่อน
กำลังใจต้องเริ่มต้นจากตัวเราอืม
ใช่แล้วก็ค่อยๆส่งไปกับทุกคนรอบข้างเราจนมันค่อยๆดีขึ้นต้องเริ่มจากเราก่อน
โอ้ ดีจัง เรื่องราวที่น้องเบนได้เล่าสู่คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่นี้นี่คือประสบการณ์เรื่องราวชีวิตของเธอที่ได้ประสบพบเจอกับปัญหากับการทำงานแต่กำลังใจที่ดีที่เธอได้ลุกขึ้นต่อสู้และทำหน้าที่ให้ดีที่สุดก็ย่อมทำให้ชีวิตของเธอได้เดินหน้าต่อไปจนสู่ความสำเร็จในวันนี้ครับ
เป็นว่าคนที่จะต้องทำให้เด็กๆหรือว่าตรงเนี้ยมันไปได้ก็คือคุณครูเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะคุณครูขอให้แบบมีกำลังใจมากๆในการทำงานแล้วก็ดูผอ.
อืม ผออีท
เป็นตัวอย่างค่ะเพราะว่าจริงๆผอ.ก็คงจะผ่านอะไรมาเยอะมากเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้สู้เต็มที่ถึงแม้ว่าแบบบางทีรอบข้างอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าลำบากจังเลยเป็นคุณครูหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นว่าถ้าเกิดแบบเราทำให้ตรงนั้นมันผ่านไปได้นะคุณจะเป็นคุณครูที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ อืม แต่จริงๆแล้วชีวิตการเป็นนักแสดงก็เป็นครูเหมือนกันนะเราเรียกว่าเรากำลังเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างให้กับแฟนคลับหรือคนที่ได้ดูผลงานเราเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้เลือกทำในสิ่งที่ดีตามอย่างเราได้หลีกเลี่ยงในสิ่งที่ไม่ดีที่เราได้แสดงพฤติกรรมได้ร้ายออกไปเอ้ยหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นี่เองถ้าฉันเป็นอย่างร้ายแบบนี้เราก็เป็นครูทุกวันอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ ใช่
ภูมิใจกับงานละครหรือว่าสิ่งที่ได้ทำแล้วเป็นแบบอย่างไหมครับน้องเบนเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่าเราได้สอนคนในสังคมมากไหม
จริงจริงๆมันบอกเลยนะคะว่าการดูละครเนี่ย ดูแล้วต้องคิดด้วย
ใช่ใช่ครับอืม
ไม่ใช่ว่าดูสนุกอย่างเดียวแล้วก็อยากจะเป็นแบบตัวนั้นตัวนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณเลือกที่จะเป็นตัวที่ดีมันก็จะดีแต่ถ้าเลือกเป็นตัวที่เป็นตัวร้ายก็ไม่ดีเนาะไม่ว่ามันก็มีผลอะไรมากมาย
อืม แต่มันก็จะได้รับผลแบบตัวร้ายที่คุณเห็นแน่นอนใช่ไหมอืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราหรือพวกนักแสดงที่จะทำได้จริงก็คือทำยังไงให้ชีวิตจริง ดีพอที่จะทำให้เด็กๆทำตามได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากค่ะต้องพูดเลยว่ายาก
อืม แต่น้องเบนก็ทำได้จริงๆ
เราก็พยายามอยู่ค่ะอะไรที่ทำได้ก็จะ
โอ้โห เพราะว่าเรื่องยากอย่างนี้ตอนที่ไปเล่นมีฉากไหนของผออีทที่ตัวเองต้องเล่นแล้วรู้สึกว่ามันยากไหม
พยายาม จริงๆก็ยากหลายฉากนะ
เออ
ยากหลายฉากแต่ว่า ฉากที่เป็นรู้สึกว่ามันยากก็คือฉากที่แบบ ที่เด็กๆมากราบที่เด็กๆมากราบหน้าโรงเรียนใช่ค่ะก็
อ๋อตอนจะจบเรื่องเนาะเออ
พนม ลีมิ ดิน มาได้ยังไงเนี่ย
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
แสงทองของชีวิต
โอ้โห
ส่องสถิต
ลูกศิษย์ครู จบเป็นบัณฑิตกันหมดแล้วเหรอลูก
กลางใจ ทั่วทุกคน
ครับขอบคุณนะครับผม ครูครับเดี๋ยว
ใกล้หรือไกลครูท่อง
ทางนี้ดีกว่าครับ
อะไรกันจ๊ะเนี่ย
ไป ทุกชุมชน
ครูครับเดี๋ยวนั่งตรงนี้นะครับ
ดังหยาดฝนสายทานรถลังริน ครูคือผู้ นำทางให้คลายโศก ครูสร้างโลกสร้างสิทธิ์พร้อมศาสตร์ศิลป์ ครูสร้างคน สร้างชาติสร้างแผ่นดิน หยาดเหงื่อริน หลังรถ
ฉันจะทำอารมณ์ยังไงเพราะเรายังไม่เคยเจออารมณ์แบบนั้น
มันเป็นแบบ ใช่มันก็ ถูกค่ะแต่จริงๆมันก็อินมันก็ได้อยู่อะค่ะวันนั้นน่ะ
รู้สึกยังไงบ้างสมมติเราเป็นครูเองนะเราเป็นอย่างนั้นจริงๆในละคร มีลูกศิษย์ที่เราสอนมาตั้งแต่เด็กแล้ว เฮ้ยเขาใส่ชุดครุยอ่ะแล้วเขาทำไมคิดถึงเราเพราะฉันสอนแกอยู่ตอนอยู่ป.1
ใช่ ใช่
ถึงป.6 แต่แกต้องผ่านชีวิตอีกตั้งหลายสิบปีกว่าจะมาถึงวันแห่งความสำเร็จทำไมนึกถึงฉัน
กลับมาอีกใช่
เจนรู้สึกยังไงบ้างนะโมเมนต์นั้นนะเวลานั้น
มันปลื้มมามันปลื้มไปหมดเลยเบน ปลื้มอะคือเรารู้เลยว่าเนี่ยสิ่งที่เราพยายามที่เราเหนื่อยที่เราทำให้แล้วมันมีคนเห็นคุณค่าเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากคือไม่ใช่ทำแล้วก็ผ่านๆไป แต่เด็กเหล่านี้เขาเห็นคุณค่าของคุณครูของเขาที่ กว่าคุณครูจะสอนพวกเธอกว่าฉันจะมาอยู่ตรงนี้มันหลายอย่างซึ่งมันทำให้
อืม
เบนรู้สึกแบบ นึกถึงคุณครูตัวเองเลยตอนนั้นรู้สึกแบบ
อยากกลับไปทำไหม
ฉันต้องกลับไปกราบครูฉันแล้วว่า
เออ
มันซึ้งอะค่ะมันเบนอยากให้เด็กๆทุกคนคิดแบบนั้นนะไม่ว่าคุณครูจะดุจะตีจะว่าเราหรือเป็นคุณครูที่แบบคุณครูใจร้ายอย่างเงี้ยแต่คน
ใช่ใช่ ที่เราเผลอเผลอไม่ชอบครูนะเวลานั้น
ใช่แต่คนเหล่านั้นนะเป็นคนที่ทำให้เราโตเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะวันหนึ่งที่แบบเราจบไปแล้วเราก็ควรจะแบบนึกถึงคุณครูด้วยเวลาที่เขาไหว้ครูหรือว่าเวลาที่เขาแบบมีวันครูก็กลับไปสักวันหนึ่งก็ยังดีเป็นว่านะกลับไปหาคุณครูหน่อยเห็นไหมเวลาเขาทำบุญกันหรือเวลาเขาให้แผ่เมตตาต้องมีครูบาอาจารย์
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะไม่งั้นก็คงไม่มีคุณครูบาอาจารย์อยู่ในเวลาที่เราแบบต้องไหว้หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องพูดเลยว่าไม่ว่าจะยุคสมัยผ่านมากี่พันปีครูบาอาจารย์ก็ยังคงต้องบูชาอยู่
อืม อืมสาธุ
อืม
จะพาน้องเบนไปสักวันนะคือจากเด็กที่เข้าร่วมโครงการล้านคนได้ศึกษาธรรมะแล้วได้เรียนรู้เรื่องธรรมะดีๆอย่างเงี้ยเด็กล้านคนในหนึ่งวันเขาจะมารวมตัวกัน
อืม
แล้วก็สวดบทสรรเสริญครูปาเจลาเสียงดังกระหึ่มแล้วเชิญครูมานั่งฟังอ่ะตัวเองคิดดูว่า
อืมคุณครูปลื้มนะ
เออเราคงน้ำตาไหลเนาะเราไปฟังเราพาพี่ต้อไปฟังโอ้ยแขนฉันอยู่ไม่ได้ฉันแบบเออมันปลื้มขนลุกแบบชื่นใจมาก
ใช่ แน่นอน ชื่นใจจริง
แต่พอเราได้ทำอะไรให้กับครูอย่างนี้เรารู้สึกดีเนาะ
ๆใช่ค่ะคือถ้าอะไรที่ก็ตามที่เราทำด้วยความแบบมันมาจากใจจริงๆอะยังไงเราก็รู้สึก
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดร้องๆไปงั้นอะ มันก็ไม่รู้สึกนะพี่นี่พูดจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
งั้นถ้าเกิดแบบแค่เด็กคนเดียวมาร้องอ่ะถ้ามันร้องจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกอ่ะมันเป็นความสัมผัสได้
อืม โอ้นี่ ต้องบอกว่าการที่น้องเบนได้มาร่วมเล่นละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกเรื่องโรงเรียนหลังเขาแล้วได้เป็นครูเองเท่ากับตัวเองได้มีโอกาสเชิดชูครูไปในตัวด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
แต่ต้องบอกว่าเบนน่ะโชคดีมากเบนอย่างที่เบนบอกเบนได้กลับไปหาคุณครูอยู่เรื่อยๆอะค่ะเพราะฉะนั้นก็
อืม
เป็นความภูมิใจของเบนเองเหมือนกันที่ไม่ค่อยเกเรกับคุณครูเท่าไหร่แล้วก็เวลากลับไปแล้วคุณครูก็จะรู้สึกแบบลูกศิษย์ฉันกลับมาหาอย่างเงี้ยก็ดีใจเขาก็ดีใจอืม
อื ม บรรยากาศในการทำงานกับพวกน้องๆที่เรียกว่าเป็นอาสาสมัครเลยนะเป็น volunteer ที่อยากจะทำละครบางเด็กส่วนใหญ่ที่ตัวเองไปเจอจะบอกว่ามีหลายคนที่ ไปแบบอาสาสมัครไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมแบบว่าแบ๊วๆใสๆแล้วก็จะแค่บางคนที่เป็นมืออาชีพที่มาช่วยกันอย่างพี่ต้อหรือว่าอย่างน้าต๋อมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวเองรู้สึกไงบ้างกับบรรยากาศของพวกเราแบบนั้น
ดีนะ
<laughs> โอ้เหรอ
เบนว่าจริงๆเปิดโอกาสให้เด็กๆที่เขาแบบไม่เคยรู้เลยอะมาทำก็ดีค่ะคืออย่างน้อยอย่างแรกคือก็ได้ประสบการณ์ว่าอ๋อเวลาทำงานมันเหนื่อยแฮะอุ้ยมันร้อนนะมันยากนะที่เราเห็นในทีวีมันแป๊บเดียวเนี่ยกว่าจะออกมานี่มันยากเหลือเกินนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างน้อยเขาก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เห็นว่าทำงานกันยังไงบ้างแล้วเด็กๆพวกนั้นอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้ามาทำงานแบบนี้อย่างน้อยเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้บุญต่อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ใช่ใช่โอ้ ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับน้องเบ้นพรชิตาณสงขลาและทีมงานผู้ผลิตละครฟื้นฟูศีลธรรมโลกทุกคนเลยนะครับกับการได้สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆและกำลังใจอันมีคุณค่ามอบให้กับคุณครูทั่วโลกและเด็กนักเรียนทุกคนที่ได้เข้าร่วมโครงการตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าครับสำหรับวันนี้รายการกล้าดีวาไรตี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนและพบกับรายการดีๆเช่นนี้ทางช่อง DMC ช่องนี้ช่องเดียวนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยในการนี้คุณชลิตาเฟื่องอารมณ์ได้รับรางวัลโล่เกียรติยศนักแสดงนำฝ่ายหญิงดีเด่นแห่งปีจากละครเรื่องโรงเรียนหลังเขาในบทบาทที่สื่อข้อความตรงกับคุณสมบัติและหลักเกณฑ์ของรางวัลช่อสะอาดอย่างชัดเจน
ลูกหลานเราเสียคนก็เพราะพวกมัน มันกอบโกยผลประโยชน์จากพวกเราไปตั้งเท่าไหร่ชาวบ้านรู้กันบ้างไหม พวกมันนั่นแหละตั้งตัวเป็นผู้มีอิทธิพล ทั้งค้าไม้เถื่อนทั้งสูบเงินแผ่นดิน พวกมันกลัวคนมีศาสนา มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ กลัวพวกเราจะมีการศึกษา แล้วพวกมัน จะหากินกับพวกเราไม่ได้